ก่อนให้หมดเที่ยวเดียว
ฝนตกครับฝนตกสมาชิกฝนตกทุกคน
เนี่ยคนนี้เขาเป็นคนที่ว่ารัก
ฝนตกนะวันนี้ฝนตกวันเกิดพี่นิน ดู ต้อง นั่งรอดูแล้วสมาชิก
กีตาร์นี่เขาจะไม่หนีเลยกีตาร์เขาถือมาทำไม
ดู ฝนตกสมาชิกฝนตกไปสมาชิก ฝนตกเราต้องสู้ใช่ไหมสมาชิกถือกีตาร์ด้วยดู
กำลังได้ feel เลย
ถือกีตาร์ด้วยดู
ผมไม่ห่วงอะไรผมเอากีตาร์เข้าใต้ต้นไม้ก่อนอย่างเดียวนะ
ดู
เดี๋ยวถ้าคอโก่งมามีปัญหา
ไอตัวนั่งร่มเนี่ยกลัว รูปหล่อกลัว
โอ้ไปเถอะเว้ย
ดู ไปเร็วๆไปเร็วๆดูไอ้ขนของกันดู ไอ้เหี้ยมึงจับเหี้ยอะไรกูเนี่ยไอ้กระดอใหญ่ ดูมือกีตาร์ด้วยมือกีตาร์ด้วยดูมือกีตาร์ขี้เมาด้วยดูฝนตกด้วยดู
คนอยู่แล้วคนอยู่แล้ว
ไอ้อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย ดู ดู เอ้ยดูไอ้เอ้ยดูหน้าตาดูนะไอ้เอ้ยหน้าตาดูหน้าตาดู
เพื่อ
ไอ้เอ้ยดูนะ ไอ้กล้องกูเปียกหมดเลยไอ้เหี้ย กล้องเปียกแล้ว
หนาวเลย
ตกต้นจบพอดีเลย
หนาวเลยหนาวเลย
วันนี้โอเค เดี๋ยวเขายัง
กูดูข่าวก็
ขึ้นมานะขึ้นมาทุกคนนะ
อินกับ
ขึ้นมาทุกคนนะ
กำนันนกมากไม่นึกว่ากูจะโดนตัวเองแล้วตอนนี้
เนี่ย เปียกมาทุกคนจอดเพื่อนวันนี้สู้ไหมเพื่อน
พี่จอร์จ
สู้ตายสู้ตาย
รู้จักกับนรกไหม
ไม่รู้จัก
แหนไม่รู้จักได้ไง
พี่ดังคิดมือผมไหม
ไอ้นี่ไม่ค่อยไม่รู้จักแต่กำนันเนียนกำนันเนียน
ถ้าคนไทยรักกัน ทุกวันนี้เจริญ
ดูเสียปุ้ยเสียปุ้ย
ใช่
เอาเลยเพื่อนเลย
เสียปุ้ยไหวไหมเสียปุ้ย
นอนเลย
โอ้เสียปุ้ยโชว์พุงด้วยโอ้เสียปุ้ยบอกสู้ตาย
กิน ผมกินแล้วผมกินแล้ว
จาง
ไม่กินน้องกินเลย
สู้ตายไหมน้อง
หาดูดีก่อน
เจเจสู้ตายไหม วันนี้มันเกิดพี่เดนสู้สู้ ดู สู้ตายด้วยสู้ตายด้วยโอ้แจ๋วเลยสมชายสมชายสู้ไหมโน สู้ไหม สมชายวังชาวมหันดูไอ้เย็นนี่กลัวกลัวถ้า
นี่แหละ
เราก็ตกระกำลำบากเหมือนกำนันนกนะ
มัน วันนี้เรา
ตาย
เนี่ยมันยืนตักฝนกันเนี่ยเพื่อ
นี่วันนี้เรา รออยู่ตรงป่าดงดิบ ดูวันนี้เราอยู่บนเขาครับยาวไปเลยครับผมพี่น้องครับ
บารมีพ่อ
เปิดเพลงฟังหน่อยครับผม
นี่นะ
ขอบครับ
กลัว
ขอบคุณครับวันนี้เราต้อง
วันนี้บองตรงให้ป้าต้องมาแน่เลย เคยโดนแล้วเคยโดนแล้วนี่ดูดิ
ยาวไป พรุ่งนี้ลา
โดนนี่
ด้วย
ให้ป้ามา
โอ้ย
เดินลงไปไกลอยู่เดี๋ยวเขามารับเราไม่ทิ้งเราหรอก
รอ
ระแวงไปหมดแล้วนึกว่าหนอนเดี๋ยวอยู่ไม่อยู่แล้ว
สู้นะบ๊ายบาย
รอคนมาส่งเสบียง
เฮ้ย